สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผม อาหารใต้สไตล์ไทยจักกี้ วันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพราออริจินอล โดยเครื่องปรุงที่เราจะมาใช้ก็มี เนื้อหมู กระเทียม แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ นะครับ เครื่องปรุงรสเราก็มีซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวเหรอ
นี่มันเป็นซอสธรรมดานะครับ เป็นซอสตราเด็กสมบูรณ์
โอ้ ได้ครับ แล้วก็น้ำตาลที่ขาดไม่ได้ก็พระเอกของงานนะครับ กะเพราเพิ่งเก็บมาสดๆ จากหลังบ้านเลยนะครับ เราก็ถึงขั้นตอนการทำกันแล้วนะครับ ตอนแรกให้เราใส่กระเทียมนะครับ นี่คือกระเทียมนะครับ ดูไว้ เอาละครับ ต่อไปเราต้องใส่นี่นะครับ ดีปลีแห้งนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าบักพริกแห้งนะครับ เราใส่ลงไปเลย เรามาเริ่มตำกันเลยนะครับ เมื่อแหลกได้ที่แล้ว เราก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก่อไฟ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน พอดีน้ำมันไม่ค่อยมีนะครับ น้ำมันใกล้หมดแล้ว แล้วเราก็ใส่พริกแกงของเรานะครับ ที่เราได้ตำเอาไว้นะครับ
หาตะหลิวมา
เราต้องรีบทำสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันไหม้ พอดีรีบนะครับ พอดีมันไหม้นะครับ ผมต้องรีบทำสักหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็บีบพริกแกงใส่นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันไม่พอ คนไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้เราก็ใส่รสดีแล้วนะครับ นี่ครับ
บอกแบรนด์
บอยแบนด์นะ
นี่ครับ เป็นรสดีของไทยนะครับ ฟ้าไทยนะครับ เราใส่เลย ต่อไปเราก็จะปรุงรสนะครับ ปรุงรสตามชอบเลย เราก็จะใส่ไปเลยนะครับ พอดีมันรีบสักหน่อยนะครับ เร็วมากเลยนะครับ อันก็รสทีสุดๆ เลย เราเอาเห็นตรงนี้ ขึ้นสูงมานี่ มานี่ เราจะมาลองกินดูนะครับ ขาดรสดีอีกหน่อยหนึ่งแต่ก็พอได้แล้วนะครับ
เนื้อได้หลายยิบออกขึ้นมาหา
ต่อไปพระเอกของงานนะครับ เราจะใส่ใบกะเพรากัน แป๊บนึงนะครับกำลังหยิบก่อน นี่ครับกะเพราสดๆเลยเพิ่งหยิบมาจากหลังบ้านนะครับ ไม่มีสารเจือปนอะไร
หรือว่ามือผมเจียปนเอง
<laughs>
ต่อไปก็จะได้เป็นการรับประทานแล้วนะครับ
ไปนะครับ เราก็จะใส่จานกันแล้วนะครับ มาดูกันครับ โอ้ฟดมากเลยนะครับ มันร้อนมาก
เป็นไงครับน่ารับประทานไหมครับ
ครับผม เสร็จแล้วกะเพราออริจินอล เอาและนี่ก็คือใจไปนะครับ แถวบ้านเรานะครับ จะเป็นกรรมการในการชิมในวันนี้
เสร็จเสร็จมึงเด้อ
เป็นยังไงบ้างครับกับการดูคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ